สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ได้นำรองเท้าสีเขียวนะครับ รองเท้าสีเขียวหัวมนส้นสองนิ้วนะครับ สวยมากครับ เป็นรองเท้าใส่เที่ยวใส่ทำงาน ซับฟองน้ำเต็มตัวนะครับ ฟองน้ำสองชั้นเลยนะครับนี่ครับ ตรงที่ส้นนะครับ ตรงส้นก็ใส่ฟองน้ำกันกัดให้ด้วยนะครับ เป็นรองเท้าคัชชู คัชชูนิ่มนะครับ ไม่ไม่ใช่คัชชูแข็งนะครับ ถ้าคัชชูแข็งมันจะเก็บครับ แบบนี้ทางร้านได้ออกแบบพิเศษให้นะครับ เป็นคัชชูนิ่มครับ ดูครับนิ่มนิ่มสบายนะครับเนี่ยใส่รับรองครับไม่กัด ถ้ากัดยินดีคืนเงินให้นะครับ ดูครับ อันนี้เบอร์สามสิบเก้าครับ ที่ร้านมีตั้งแต่เบอร์สามสิบห้าถึงสี่สิบสามนะครับ เฉพาะหัวมนนะครับ ที่ร้านมีหัวมนตั้งแต่สามสิบห้าถึงสี่สิบสามครับ ไซส์พิเศษเบอร์สี่สิบสามนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาโรงงานครับ ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ที่นี่ทำเองขายเองนะครับทำเองขายเอง อันนี้แบรนด์ที่ของที่ร้านเลยนะครับ นุ่มดีครับ แบรนด์นี้นุ่มนุ่มดีใส่สบาย รับรองเลยครับไม่กัด ถ้ากัดยินดีคืนเงินนะครับ ถ้าถ้าลูกค้าเข้ามาถ้าสนใจก็เข้าไป เข้าไปดูในร้านรองเท้าวิเชียรเลยนะครับ ร้านรองเท้าคัชชู ร้านวิเชียร ที่นั่นเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ ต้อนรับลูกค้าทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ แต่ส่งของก็ต้องมีวันหยุดนะครับ ตามที่วันหยุดของไปรษณีย์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสั่งแล้วก็ประมาณ สามวันทำการถึงนะครับ ถ้าสั่งวันจันทร์ก็วัน พุธพฤหัสก็ได้แล้วครับ ที่นี่มีทั้ง โอนและปลายทางนะครับ แล้วแต่ลูกค้า ท่านใด ถนัดโอนหรือถนัด เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางก็มีบวกค่าส่งนิดหน่อยครับตาม ตามขนส่งไปรษณีย์นะครับ ถ้าลงทะเบียนก็ไม่ไม่ต้องนะครับตามราคานั่นเลย แต่ถ้าราคา ปลายทางก็มี มีเก็บค่าค่าส่งนิดหน่อยครับตามตามทางไปรษณีย์เขาเก็บครับ อี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าปลายทางก็ส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะครับ อันนี้สวยมากเลยครับอันนี้เป็นสีเขียวครับถ้าลูกค้า สั่งสีดำก็มีเลยนะครับมีมีสต็อกไว้เลยสีดำ แต่สีเขียวอย่างนี้ก็ต้องต้องสั่งตัดนะครับ แต่ลูกค้าถ้าสั่งตัดสีเขียวนี่ไม่ไม่รับคืนนะครับเพราะ ไม่ไม่ไม่มีคนสั่งซ้ำกันนะครับแต่ละคน ถึงซ้ำมันก็ คนละเบอร์นะครับสี คนละเบอร์แต่ถ้าสีดำเนี่ยเปลี่ยนได้ครับ อย่างสั่งเบอร์สามสิบเก้าถ้า สั่งไปได้รับแล้วใส่ รู้สึกว่าหลวมก็ ส่งกลับมาเปลี่ยนเป็นเบอร์สามสิบแปดได้ครับ คือถ้าหลวมก็สามารถเปลี่ยนให้พอดี ถ้าฟิตก็สามารถเปลี่ยนให้พอดี ก็อยู่ที่ลูกค้าท่านใดที่ชอบ หลวมหรือชอบฟิตหรือชอบพอดี คืออย่างเบอร์สามสิบแปดมันฟิตไป รู้สึกบีบเท้าอย่างนี้ ก็เปลี่ยนได้เป็นเบอร์สามสิบเก้าถ้ามัน ถ้าถ้าลูกค้าท่านใดชอบหลวมหลวม เดินสบายสบายหลวมหลวมอย่างนี้ใส่กันกัดข้าง ข้างหลังนี้เสริมนิดหน่อยอย่างเงี้ย เผื่อก็ได้ครับ เฉพาะสีดำนะครับเปลี่ยนได้ถ้าสีเขียวอย่างนี้ ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะสั่งแล้วก็ต้องต้องรับนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใด จะเอาเป็นแบบอย่างคือต้องสั่งสีดำ สั่งสีดำปุ๊บพอ พอใส่ไปถ้าพอดีก็โอเคเลยสั่งมาสีอื่นเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่พอดีก็ ส่งกลับมาเปลี่ยนได้ครับสี สีดำนะครับคืออยากให้ลูกค้าลองใส่สีดำดูก่อน ถ้าคู่คู่แรกสั่งสีดำไป ถ้าหลวมก็ต้องกลับมาส่งกลับมาเปลี่ยน พอเปลี่ยนให้พอดีแล้ว ทีนี้ ลูกค้าจะใส่สีสีก็ต้องเอาเกณฑ์ที่เคยสั่งนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ถ้าสั่งอย่างนั้นไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือจะแนะนำให้ลูกค้าสั่งอย่างนั้นตลอดนะครับ คือคู่แรกให้สั่งสีดำ ถ้าสั่งสีดำไปถ้าไม่พอดีก็ส่งกลับมาเปลี่ยน ส่งกลับมาเปลี่ยนที่นี้ก็ เปลี่ยนให้พอดีที่นี้ลูกค้าอยากได้สีสีก็ สั่งตามสบายเลยทีนี้ คู่สองคู่สามคู่สี่ไป รับรองไม่ผิดหวังครับใส่ ใส่สบายเลยทีนี้เป็นสีสี แต่อันดับแรกก็จะแนะนำให้ใส่สีดำดูก่อน ครับสุด อันนี้ก็มีคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีแนะนำ รองเท้าสวยๆลูกค้าท่านใดเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดได้จะได้ชมคลิปสวยๆรองเท้าสวยๆนะครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวแจ้งเบอร์ติดต่อทางร้านให้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ หรือเพจร้านรองเท้าวิเชียร รองเท้าคัทชูร้านวิเชียรนะครับติดต่อได้เลยครับ คุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ